นะคะจากแสงพวกนี้ลองเปลี่ยนบ้างจะเกิดอะไรขึ้นนะคะนักเรียนลองไปดูนะคะว่า ตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะนักเรียน ใช่วัวหรือเปล่าไม่ใช่วัวค่ะไม่ใช่ หมาก็ไม่ใช่ลูกสุนัขไม่ใช่ค่ะ มีคนตอบถูกด้วย เขาบอกว่าอูฐ ใช่หรือเปล่า อ้าวไม่ใช่แล้วอะไรล่ะคะ คะ ไม่ใช่ม้าค่ะนักเรียนขอบอกเลยว่าไม่ใช่ม้า คะ เพื่อนบอกว่าน่าจะเป็นยีราฟนะคะแต่โผล่มาแต่หัวแล้วโปรดสังเกตค่ะเราอยู่ในรถนะคะนักเรียนนี่อยู่ในรถนะแล้วก็มีสัตว์อะไรก็ไม่รู้โผล่หน้ามาแบบนี้ถามว่าเจ้าสิ่งนี้แหละ ฟังให้ดีนะคะ เจ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งเร้าค่ะนักเรียน เป็นสิ่งเร้าถ้าสมมุติว่านักเรียนนั่งอยู่ในรถนักเรียนจะมีการตอบสนองยังไงคะ ตอบสนองยังไง เป็นไงคะ รู้สึกความรู้สึกนักเรียนคงจะ ตกใจ คงจะกลัว นะคะการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะเมื่อเจอสิ่งแปลกประหลาดโผล่หน้าเข้ามาในรถของเราโอ้โห ไปดูสิคะ ยา เห็นไหมคะ นี่เป็นการตอบสนองนักเรียน นะคะเขาตอบสนองแบบนี้โอ้โหใบหน้าดูไม่ได้เลยนะคะ หรือ ถ้ามีอะไรมา ทำให้เราตกใจมากๆเราจะเป็นยังไงคะลูก กลัวใช่ไหมความรู้สึกของเราเรากลัวแต่ การตอบสนองของเราเป็นไงคะบางคนยืนสั่นกลัวสั่นบางคนโอ้ย สะดุ้งบางคนปัสสาวะราดอีก ถือว่าเป็นการตอบสนองนะคะเป็นการตอบสนองหรือบางคน หัวตั้งเลย ผมตั้งเลยค่ะโอ้โหตกใจอะไรก็ไม่รู้นะคะตกใจอะไรก็ไม่รู้นี่อันนี้เป็นการตอบสนองของคนเรานะคะเจออะไรตกใจมากๆนะคะอ่ะและถ้าเกิดเปลี่ยนจากการตกใจมาเป็นดีใจล่ะคะ คุณแม่ให้ของขวัญ คุณแม่ให้ของขวัญมาโอ้ยดีใจจังเลย ของขวัญเป็นสิ่งเร้า แล้วการตอบสนองเป็นยังไงคะลูก เป็นไงคะ ดีใจใช่ไหมเรารู้สึกดีใจแล้วเราจะทำยังไงบางคนกระโดดชัยโย เป็นการเป็นสิ่งเร้าเป็นการตอบสนองบางคนยืนเฉยๆบางคนยืนน้ำตาไหลด้วยความดีใจใช่ไหมคะเด็กน้อยคนนี้ได้ของขวัญปุ๊บชัยโย เห็นไหมคะอันนี้เป็นการตอบสนองค่ะเมื่อได้ของที่ถูกใจนะคะนักฟุตบอลเตะลูกเข้าประตูโอ้โหดีใจค่ะ การเตะลูกเข้าประตูนั้นเป็นสิ่งเร้าเป็นชัยชนะที่ ไงคะดีใจ นะคะจะทำยังไงคะลูก จะทำยังไงโอ้ยบางคนกระโดดตีลังกาเลย บางคนมีท่าแปลกๆออกมานะคะบางคนก็กระโดดกอดคอกันแบบนี้เป็นการตอบสนอง นะคะเป็นการดีใจค่ะนักเรียนดีใจนี่หลายๆคนก็ตอบสนองไม่เหมือนกันนะคะคนนี้ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ ดีใจเหมือนกันค่ะแต่ไม่ได้กระโดดทะโย เหมือนเด็กน้อยนะคะแต่เขาแสดงออกเขาตอบสนองโดยการยืนร้องไห้ปากสั่นปับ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 ใช่ไหมคะ เป็นการดีใจของเขานะคะเป็นการตอบสนองของเขานั่นเอง นะคะอ่ะเหลือเวลาอีกไม่มากนะคะคุณครูมีคำถาม คุณครูมีคำถามค่ะจงตอบคำถามต่อไปนี้คุณครูสมมุติสถานการณ์ให้ สมมุติสถานการณ์ให้ค่ะ สมมุติว่ายืนอยู่กลางลมหนาว ยืนอยู่กลางลมหนาว สิ่งเร้าคืออะไรคะ สิ่งเร้าคืออะไร สิ่งเร้าคือ ติ๊กตอกติ๊กตอกคือความเย็นคืออุณหภูมิที่หนาวเย็นใช่ไหม ใช่ไหม สิ่งเร้าก็คืออุณหภูมิภายนอกที่มีความหนาวเย็นนั่นเองแล้วเราตอบสนองยังไงคะ ตอบสนองยังไงเอ่ย โสรสตอบสนองยังไงคะ ไหนลองทำท่าสิ โอ้ยโสรสหนาวเห็นไหมคะอาการที่เพื่อนกำลังแสดงอยู่นี้เป็นการตอบสนองนะคะ สิ่งเร้าก็คือ ความเย็นความหนาวการตอบสนองนะคะก็ได้แก่การห่อไหล่หรือการเอามือกอดอกนั่นเอง นะคะเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มีความหนาวเย็นอ้าวแล้วถ้าร้อนล่ะคะถ้าอากาศร้อนล่ะเราจะเอามือกอดอกไหม บางคนบอกอากาศร้อนหนูก็ใช้มือโบกพัดสิ การใช้มือโบกพัดของนักเรียนนั้นเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ต่ออุณหภูมิที่มีความร้อนนะคะ ไปดูสถานการณ์ที่2ค่ะ จุ่มเท้าในบ่อน้ำร้อนไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนกลับไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนนะคะเอาเท้าร้อนจริงหรือเปล่า เอาเท้าแย่ลงไปในบ่อน้ำร้อน จุ่มลงไปพอโดนกับน้ำปุ๊บแช่เลยไหม แช่เลยไหม ไม่แช่นะคะไม่แช่นะคะเป็นยังไงคะลูกโสรสบอกว่า โอ้โหกระโดดเลยเพราะอะไร ร้อนเพราะร้อนนะคะบางคนเป็นไงไม่ถึงกับกระโดดหรอกแค่การ สะดุ้งแล้วทำไงลูกสะดุ้งแล้วแช่ไว้ต่อไหม ไม่แล้วทำไงคะ สะดุ้งแล้วก็ต้องชักเท้ากลับใช่ไหมคะสิ่งเร้าคืออะไรเอ่ย สิ่งเร้าคืออะไร คือ นักเรียนคะจุ่มเท้าในบ่อน้ำร้อนสิ่งเร้าคืออะไรเอ่ยกฤษดาสิ่งเร้าคืออะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก โซรสคะสิ่งเร้าคืออะไรคะ จุ่มเท้าในบ่อน้ำร้อน เอาไข่ลงไปจุ่มก็คงสุก คืออะไรคะสิ่งเร้าคือ ความร้อนการตอบสนองก็คือการสะดุ้งแล้วก็ชักเท้ากลับนั่นเองพอจะเข้าใจไหมคะ พอจะเข้าใจไหมคะ อ้าวพอจะเข้าใจถ้าพอจะเข้าใจข้อ3ข้อ4ข้อ5นะคะนักเรียนปลายทางคงต้องทำในสมุดแต่ต้นทางของเรารวมทั้งวังไกลกังวลคุณครูมีใบงานให้นะคะนักเรียนหยิบใบงานขึ้นมาค่ะ หยิบใบงานขึ้นมาค่ะ เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะสถานการณ์ที่3นะคะนักเรียนปลายทางเขียนลงสมุดเลยปลายทางต่างจังหวัดเขียนลงสมุดนะคะการมองแสงสว่างจ้า นะคะ ของวังไกลกังวลคุณครูมีใบงานให้นะคะนักเรียนหยิบใบงานแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ
ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนต่อแถวกันเป็นรถไฟ ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนเดินสังสรรค์กันเอง
มาแล้วค่ะการมองแสงสว่างจ้า สิ่งเร้าคืออะไรคะ สิ่งเร้าคืออะไรแสงสว่างจ้า สิ่งเร้า ทำไมถึงแสบล่ะ เพราะอะไร สิ่งเร้าคืออะไร อะไรนะคะ สิ่งเร้าคือ แดดส่อง มีคำว่าแดดไหม มีไหม ไม่มีนะคะสิ่งเร้าคืออะไรคะ การมองแสงสว่างจ้าสิ่งเร้าคือ แสงค่ะนักเรียนไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นแสงจากอะไร อาจจะเป็นแสงแดดหรือว่าเป็นแสงจากไฟฉายหรือว่าจะเป็นแสงจากหลอดไฟ แสงจาก เทียนแสงจากสปอตไลท์โอ้โหแสงมีแหล่งกำเนิดแสงหลายอย่างหลายที่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนใช้ คำเดียวก็พอนะคะเป็นการ เรียกได้ว่าไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นแสงจากไหนเพราะว่าในโจทย์ของเราเขาบอกว่าแสงสว่างจ้าเขาไม่ได้ระบุมาว่าเป็นแสงแดดใช่ไหม เขาบอกว่าเป็นแสงสว่างจ้าเพราะฉะนั้นสิ่งเร้าของเราก็คือแสงแล้วเราตอบสนองยังไงคะ ตอบสนองยังไงตอบดังๆ ตอบดังๆตอบสนองยังไง เจอแสงค่ะเจอแสงทำไง เต้นรำเลย อะไรนะคะ การมองแสงสว่างจ้านักเรียนจะตอบสนองยังไง โดยการรีตา การรีตาเป็นการตอบสนองนะคะการรีตาเป็นการตอบสนองค่ะ เดี๋ยวถ้านักเรียนเร็วมีนิทานมาฝากนะ ถ้าเร็วมีนิทานมาฝากค่ะ สถานการณ์ที่ 4 ค่ะการได้ยินเสียงฟ้าผ่า ได้ยินเสียงฟ้าผ่าสิ่งเร้าคืออะไร สิ่งเร้าคืออะไรได้ยินเสียงฟ้าผ่าสิ่งเร้าคืออะไร สิ่งเร้าคืออะไร เป็นอาการที่นักเรียนรู้สึกได้ตกใจใช่ไหมลูกแต่คุณครูถามว่าสิ่งเร้าคืออะไร อะไรที่ทำให้นักเรียนตกใจ อะไร ฟ้าผ่าเมื่อฟ้าผ่าแล้วมันเป็นยังไงลูก มันเสียงดังใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งเร้าก็คือ เสียงค่ะ เสียงดังเปรี้ยง โอ้โห แล้วเมื่อเปรี้ยงดังขนาดนั้นแล้วเราจะตอบสนองยังไงล่ะ อะไรนะมาถามว่า บอกว่าไงนะ เพื่อนบอกว่าเมื่อเสียงดังขนาดนั้นเราก็ยกมือขึ้นมาปิดหูสิ เก่งมากค่ะนักเรียนเริ่มมองออกแล้วเอาให้เวลาอีกน้อยนึงค่ะ
เต่าทองตัวน้อยเต้นระบำกันดอกไม้บานเต้นกันเป็นวงกลมเต้นกันเป็นวงกลมแล้วสายตัวขึ้นลง โบกสองแขนหมุนไปรอบตัวเหนื่อยแล้วแปลงร่างเป็นก้อนหิน
เอาละค่ะไปดูสถานการณ์ที่ 5 การได้กลิ่นเหม็น กลิ่นอะไรไม่รู้เหม็นนั่งอยู่ด้วยกันสองคน จู่ๆก็ได้กลิ่นเหม็นมา ใช่ไหม สิ่งเร้าคืออะไรคะ สิ่งเร้าคืออะไร คืออะไร ความรู้สึกคือเหม็นแต่สิ่งเร้าคือ กลิ่นค่ะนักเรียนสิ่งเร้าเป็นกลิ่นนะคะการตอบสนองเมื่อได้กลิ่นเหม็นทำไงคะ ทำไงคะโอ้โหสูดดมใหญ่เลยโอ้โหดมกันเข้าไปเลยหนูทำไงคะลูกเมื่อได้กลิ่นเหม็น เอามือปิดจมูกโอ้โหจะดมอยู่ได้ยังไงล่ะคะคุณครูขาเมื่อเหม็นหนูก็ปิดจมูกหนูก็ทำหน้าเบ้เบ้เบเบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวและหนูก็ต้องยืนอยู่ตรงนั้นดมมันต่อไปใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะหนูก็ต้องเดินหนีสิคะคุณครูนะคะอ้าว5 ข้อ 5 ข้อค่ะใช่หรือเปล่า สถานการณ์5สถานการณ์นะคะ มีอีกหลายๆอย่างค่ะนักเรียนมีอีกหลายๆอย่าง นะ ให้เวลาค่ะตอนนี้เหลือเวลาประมาณ5 นาทีเพราะฉะนั้นใบงานของเราทำให้สวยงามหน่อยโดยการระบายสีนะคะเอาให้เวลา
เต่าทองตัวน้อยเต้นระบำบนหาดทรายจับคู่เธอและฉัน
ระบายสีให้สวยค่ะ
จับคู่เธอและฉันขยับปีกไปมา สายสะโพกยักเอวกันเถิดนา เหนื่อยแล้วแปลงร่างเป็นก้อนหิน เต่าทองตัวน้อยเต้นระบำกระแสใจ ทำท่าทางสร้างสรรค์ ทำท่าทางสร้างสรรค์ตามจังหวะทำนอง เหนื่อยแล้วแปลงร่างเป็นก้อนหิน เหนื่อยแล้วแปลงร่างเป็นก้อนหิน ก้อนหิน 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 เกิดมาบนแผ่นดินนี้พวกเราน้องพี่เราเป็นคนไทย มีท่ารำไม่เหมือนชาติใดเป็นแบบไทยไทยของเรานานมา มาสิมาฟ้อนรำมาสิมาฟ้อนรำพวกเราคนไทยชอบรำไทยเอ่ย รำไทยไม่ใช่เรื่องยากจีบหงายจีบคว่ำจีบหงายจีบคว่ำเอาละวา ตั้งวงตีไหล่
ให้สวยนะคะ
ยักซ้ายย้ายขวายกเท้าออกไปข้างหน้าเชิญเพื่อนหญิงชายรำไทยด้วยกัน เกิดมาบนแผ่นดินนี้พวกเราน้องพี่เราเป็นคนไทย
นักเรียนดูด้วยนะคะ
มีท่ารำ
เขียนชื่อแล้วหรือยัง
ไม่เหมือนชาติใดเป็นแบบไทยไทยของเรานานมา มาสิมาฟ้อนรำมาสิมาฟ้อนรำพวกเราคนไทยชอบรำไทยเอ่ย ชูมือซ้ายและชูมือขวาแล้วกระโดดสลับ ขาไปมา ส่ายสะโพกยักเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับ
เรียบร้อยยังคะ
ขาไปมา ส่ายสะโพกยักเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ
เอาละค่ะเรียบร้อยยัง บางคนก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะนักเรียนก็ทำให้เรียบร้อยก่อนนำส่งนะคะวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับการตอบสนองต่อสิ่งเร้าจริงๆแล้วมีหลายอย่างนะคะนักเรียนมีหลายอย่างนะคะนักเรียนก็ลองสังเกตตัวเองดูแล้วกันว่าถ้าเพื่อนทำสิ่งหนึ่งแล้วเราตอบสนองกับสิ่งที่เพื่อนทำอย่างไรนะคะถือว่าเป็นการตอบสนองในสิ่งเร้าที่แตกต่างกันนะคะนักเรียนคะเจอกันอีกครั้งหนึ่งอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้วันอังคารเราเจอกันวันพฤหัสบดีนะคะคุณครูฝากทุกคนนั้นไปอ่านหนังสือทบทวนมาเพราะว่าวันพฤหัสบดีนั้นเราจะทำการทดสอบเก็บคะแนนครั้งที่1นะคะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวมาให้พร้อมวันนี้หมดเวลาแล้วคุณครูต้องไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ